โอเคครับทุกคน สวัสดี JCZ ในอีก 50-60 ปีข้างหน้า และคนที่กำลังรับชมอยู่ด้วยนะครับผม หลังจากเมื่อวานเราไปรับไอ้เจ้านี่มา ขึ้นวิดีโอดู กว่าจะเอาลงได้ ดีนะรถกระบะเตี้ย ก็ลงสองคนกับแฟน เอาเรื่องเลยวันนี้ ก่อนที่รถจะมา เราได้สั่งของแต่งมารอไว้เรียบร้อยแล้ว นี่จะมีอะไรบ้าง ไปมาดูกัน เริ่มจากชิ้นเล็กไปชิ้นใหญ่ก่อนเลยแล้วกัน นี่ ฟิล์มเรือนไมล์ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สองที่ตามมาติดๆก็คือ นี่ ผมสงสัยมันคืออะไร เปิดให้ดูเลยแล้วกัน แผ่นรองเท้านั่นเอง ครบชุดเลย ต่อไปก็คือ นี่ กันดีดหรือบังโคลนหลังนั่นเอง พลาสติก ABS อย่างดี มีรูให้ใส่นะ ตรงเลย แต่ศูนย์ไม่ได้ใส่มา ไม่เข้าใจเหมือนกัน คงใส่จะตั้งใจไว้ทำขายแหละ เพราะถ้าจำไม่ผิดของศูนย์ก็มีนะ ของแท้เบิกศูนย์นะ แล้วก็อันสุดท้ายของวันนี้ อันสุดท้ายของวันนี้แต่มาเป็นอันแรกเลย สั่งเป็นอันแรกเลยก็คือ แคชบาร์ 350 ตรงรุ่น อันนี้ลาย V2 V3 มันจะแหลมๆนี่ ไม่ชอบ ชอบแบบนี้ โค้งๆชอบโค้งๆโอเค เดี๋ยวเราไปติดตั้งกัน เดี๋ยวติดตั้งพักเท้ากับอันนี้ก่อน แคชบาร์ก่อน เพราะต้องใส่พร้อมกัน โอเค ไป โอเค เดี๋ยวเรามาดูของเดิมกันก่อน ของเดิมก็จะเป็นยาง เราแกะของเดิมออกมา ก็จะเป็นหมุดยางเฉยๆนี่แหละ เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกัน ออกได้เลย ก็จะทำมา ก็จะทำมาพอดีเลย โอเค ไม่เคยประกอบเหมือนกัน ครั้งแรก ใส่ยังไงเนี่ย จะประมาณนี้เลยมั้ง สวยเปล่าไอ้เหี้ย เอาเครื่องมือก่อน โอเค เครื่องมือเรามาแล้ว โอเค ตอนนี้ก็หลังจากลองผิดลองถูก ก็ติดตั้งชิ้นบนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ <coughs> คือตอนซื้อ แคชบาร์มานี่เขาไม่แถมน็อตมาให้นะ ถ้าใส่น็อตตัวเดิมนี่ไม่ถึงแน่นอน พอดีซื้อ ไอ้แผ่นรองเท้า เขาแถม น็อต น่าจะ นิ้วครึ่งเนาะ ไม่ เขาน่าจะคิดแล้วแหละว่าใส่ กับแผ่นรองเท้ามันจะถึงพอดี โอเคใส่เป็นตัวนี้แทน แล้วก็ ทริคในการใส่ที่เพิ่งเจอเมื่อกี้ก็คือ เราแคชบาร์ ใส่บนไว้ก่อน แล้วก็ ใส่แผ่นรองเท้ามันจะพอดี สมมติเราไม่ล็อกนี่ ตัวนี้ถ้าเราขันแน่นไปแล้วมันจะขยับไม่ได้ ล็อกนี่ไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวถ้าเราใส่นี่เสร็จขันแน่นเสร็จแล้วก็เอา บดนี่ออก น็อตตัวนี้ออก มันก็จะอยู่ทรง แน่น พอดีโอเคติดตั้งกันต่อ เอาละอยากเจอปัญหาแล้ว นี่ ตอนนี้ มันมีประกับอยู่ และ ตอนนี้มัน ติด แน่ๆเลย เห็นไหม รูมันอยู่ ประมาณนี้ นี่อยู่นี่แล้วประกับถ้าเราใส่ทับลงไป ประกับอยู่นี่ติด เดี๋ยวเราลองขยับเรายึดแค่รูเดียวพอเราขยับถอยหลัง ร้านนี้ดีนะ ร้านที่ขายไอ้แผ่นรองเท้าเนี่ย มี ไอ้เขาเรียกว่าอะไร น็อต ให้ครบเลย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวของแต่งพวกนี้เดี๋ยว ขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน ซื้อจากแอปออนไลน์แหละ ง่ายดี โอเคครับ ตอนนี้ก็ เสร็จไปข้างหนึ่งละ อัดไปอยู่ไม่ได้ดูเมื่อกี้ใช้กล้องมือถือ ร้อน อากาศร้อน ตัดไปแล้ว ตัดไปตอน ติดตั้งชิ้นนี้ ชิ้นล่าง ก็ เดี๋ยวไป ถ่ายให้ดูตอนอีกฝั่งแล้วกัน ตอนนี้ฝั่งนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แข็งแรง แข็งแรงมาก โอเค เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกัน โอเคฮะ ตอนนี้แคชบาร์กับ แผ่นรองเท้า เราก็ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อย โกโปรก็ ตัดไปที่เรียบร้อยแล้ว อากาศร้อนแค่ไหน ก็คิดดูแล้วกัน โกโปร 5 ยังตัด โอเค เดี๋ยวเราไปอินเสิร์ตให้ดูแล้วกัน โอเคครับเมื่อกี้ทำฝั่งนู้นไปแล้วแหละแต่ โทรศัพท์ร้อนจัดตัดไปแล้วทำ สอนฝั่งนี้แล้วกันโอเค อย่างนี้ ตัวนี้ถ้าไม่ใส่ แคทบาร์ เขาก็จะมีการล้มให้เหมือนกันตัวนี้ จะใส่อยู่มันก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค แต่ถ้าใส่เราใส่ครบเนี่ยน็อต4ตัวเนี่ยใส่ครบ ตัวหัวเนี่ย หัวประกับข้างบนเนี่ย จะติดกับนี่ ตัวยึดแคทบาร์นี่ เพราะฉะนั้น เราต้องถอยลงมา1รูจากแค่นี้ติดถอยลงมา1รูนี่ ตอนนี้มันก็จะหลบ ไอ้ตัวยึดแคทบาร์พอดี เขาทำ เขาเหมือนเขาคิดมาแล้วอ่ะ ดีด้านนี้ เขาถ่าย น็อตก็ให้มาครบให้มาเผื่อด้วย น็อตตัวนี้เขาก็แถมมานะแบบยาว สำหรับคนที่ติดแคทบาร์ เขา คิดมาแล้ว ขันแน่นเลย ใส่ลงไปนี่ ใส่ลงไป เป็นแผ่นอลูมิเนียมเนาะมันก็จะตรงมันก็จะแอนเนี่ยตอนเราอัดไปมันก็จะลง ไปรับกับเฟลลิ่งนี่พอดี โอเค อันนี้ก็ไม่ต้องเอาน็อตออกเหมือนข้างบน บนนี้ต้องเอาน็อตตัวนี้2ตัวนี้ออกเพื่อใส่ แทนตัวนี้แต่ตัวนี้ไม่ต้องออกอยู่ที่เดิมเลย น็อตปล่อยอยู่ที่เดิม เพราะ รองเท้าตัวนี้แค่ใส่แค่2ตัวนี้เท่านั้นเองโอเค จะต่อ เหมือนเดิมแนะนำให้ใส่ด้วยขยับด้วยมันจะได้เข้าล็อก ขยับด้วยดึงด้วยดึงออกดึงเข้ามามันจะตรงรูพอดี ดูนี่เห็นไหม นี่เห็นไหมว่า ตัวนี้มันจะหลบพอดี ไม่ติด ถ้าเราใส่ครบอ่ะมันจะติดมันจะเลยมาตรงนี้เลยประกับตัวนี้ สำหรับคนไม่ใส่แคทบาร์ก็ใส่มาตรงนี้เลยก็กันล้มได้เหมือนกันนี่พลาสติกนี่ อัดข้างหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวอัดข้างหลังให้มันมาแล้วกดด้วย เนี่ย นิ้วก็พยายามดันเข้าดันออกด้วยให้รูมันอยู่ตรงกลาง มันจะไม่ฝืนเนาะมันจะไม่ฝืนน็อต หน้าก็เหมือนกันลองดึง นั่น ตาย ลืมอีกแล้ว ผมใส่ลูกยางอีกแล้วฝั่งนู้นก็ลืม ฝั่งนี้ก็ลืม โอเคลืมเช่นเดิม นี่ยาง ชิ้นต่อไปก็เป็น ฟิล์มเรือนไมล์ อุปกรณ์ก็มีฟิล์มมี อะไรนะเขาเรียกว่าเกียงรีดฟิล์ม ใครไม่มีก็ใช้ บัตร แข็งบัตร ATM บัตรประชาชนเนี้ย แล้วก็หุ้มด้วยทิชชู่ จะไม่ให้ฟิล์มมันจะไม่เป็นรอย เกียงก็ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ติดทีละครึ่ง ดึงฟิล์มลงมาครึ่งนึงก่อน ไม่ต้องใช้มันไม่ได้ตรง นิ้วนี่แหละ นิ้วมือนี่แหละดีที่สุดเลย เพราะว่า <coughs> จอมันโค้ง จอมันโค้งใช้เกียงไม่ได้เกียงมันแบน ก็ค่อยกดจากตรงกลาง ร้อยครั้ง จากตรงกลางไล่ไปหาด้านข้าง เป็นอากาศแล้วก็ดึงออกมาก่อนแล้วก็ไล่ นิ้วลูดเข้าไปฮะ โอเคครับหลังจากที่เรา ติดตั้ง ฟิล์ม กันรอยหน้าปัดเสร็จไปที่เรียบร้อย ก็ ฝีมือบ้านๆก็จะประมาณนี้ มันมีหลายสีนะก็ตามที่ขึ้นลิงก์ให้ดู ก็ละตามไปที่ร้าน ได้เลย โอเคเขาทำมาพอดีแหละ แต่ติดไม่ดีเองโอเคมันก็จะมีหลายสีนะแต่เราเลือกเป็นสีรุ้ง โอเคนี่ก็จะประมาณนี้ ไม่รู้ว่าใช้งานจริงมันจะเห็นหรือเปล่านะให้ลองเปิดดู อ้าวกุญแจอยู่ไหนเนี่ย หน้าเหมือนกันป่ะหน้าเหมือนไอ้ตัวนี้ป่ะ I am Groot เปิดดู ก็เห็นแหละ เห็นตัวหนังสือครบก็พอละ เอาละครับตอนนี้เราก็ติดตั้งไปได้3อย่างละเหลืออย่างสุดท้ายของวันนี้ก็เป็น นี่บังโคลนหรือการดีดหลังนั่นเอง สิ่งที่เขาให้มาก็มี น็อต2ตัวแล้วก็ กิ๊บ เห็นหรือเปล่า2ตัวนี่ โอเคมีให้ใส่พอดีเลย พอดีกิ๊บเป๊ะแต่ไม่มีรูให้นะต้องเจาะรูเองคือ เจาะรูนี่ ลำบากมาก ผมใช้วิธีการ ขันตัวเนี้ยเข้าไป จะได้แน่นๆ แต่ถ้าจะให้ง่ายเลยก็หัวแหลงหรือเหล็กร้อนๆก็ได้เอาเหล็กดีกว่าเหล็กเผาไฟร้อนๆ ทำเป็นตัว L อย่างเงี้ย จะได้เข้าไปง่าย แล้วก็จิ้มลงไป จิ้มให้เกือบทะลุก็พอ น็อตจะได้ไม่หลวม สองจุดจุดนี้กับจุดนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปติดตั้งเจ้าตัวนี้กัน โอเคครับแล้วก็ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วกันดีดหรือบังโคลนหลังนั่นเอง น็อต2ตัว ที่พื้นที่แคบมาก ใส่ลำบากเกิน เกิดมานี้ก็จะเข้ารูป เลยแหละ ใส่แล้วโคนก็น่าจะไม่ดีดเข้าไปข้างใน ถึงแม้มี ยางกันก็ตาม ก็จะมาอยู่ตรงนี้แทน โอเคตรงรุ่นนะแล้วบ่าล่องรับกับรถเดิมหมดเลย แล้วก็จะประมาณนี้ โอเคกันไว้ดีกว่าแก้ เรียบร้อยครับงานติดตั้ง แคชบาร์ แผ่นรองเท้าอลูมิเนียม แล้วก็ ฟิล์มเรือนไม้ สวยๆเลยสีประหลอดลุ้ง แล้วก็ บังโคลนหลัง หรือการดีดหลังนั่นเอง ส่วน ช่องทางการสั่งซื้อสินค้าพวกนี้ก็เดี๋ยวขึ้นให้ดูอีกรอบแล้วกัน ตรงนี้ด้วย กับราคาที่ได้มา โอเคครับก็จะประมาณนี้สำหรับวันนี้ของแต่งเจ้า Forza 350 ปี 2023 แล้วก็ สิ่งของที่จะแต่งต่อไป แล้วก็สั่งมาแล้วด้วยเดี๋ยวรอจัดส่ง ก็จะเป็นนี่ ตัวเนี้ยเห็นแล้วสะดุดตาเลยชอบอะไรที่เป็นสีลุ้งสีไทเทอ่ะ ก็เลยสั่งไอ้ตัวนี้ ตัวนี้ ครอบตัวนี้นี่ครอบอะไรไม่รู้แหละ สักอย่างนี้แหละ แล้วก็ครอบปั๊มน้ำ เป็นสแตนเลสไดไทเท ทั้งชุดเลย 3 ชิ้น 1 2 3 เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่า ติดตั้งยังไง แล้วก็ใส่ออกมาแล้วจะสวยไหม จะเข้าไหม กับรถสีนี้ ก็รอดู EP หน้าแล้วกันครับผม สำหรับ EP นี้ก็ ลากันไปก่อน See you.